จงกรม ท่านจะพายืนก่อน ก่อนจะยืนก็ต้องถ้าจากนั่งก็มายืน นะ ยืน ยืนให้เอาเท้า ชิดกันพอประมาณ ประมาณทั้งสองนิ้ว หรือถ้าคนอ้วนมันชิดไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปบังคับมันนะ สมมติว่าคนอ้วนโคนขามันใหญ่ มันก็จะมักจะเดินยืนอย่างนี้ ใช่ไหม ไม่ต้องไปบังคับมันมันถ้าบังคับมันเข้ามาให้ส้นเท้ามันเข้ามาติดติดกันเดี๋ยวมันจะล้ม ยืนให้พอดีพอเหมาะของตน แต่ถ้าผู้ยืนได้ให้ยืนพอดีว่าส้นเท้าห่างกันหน่อยหนึ่ง ปลายเท้าก็ตามปกติ เมื่อยืนแล้ว เรียกว่ายืนในท่าอันมั่นคง ยืนในท่าอันมั่นคง ท่านจะกำหนดให้ เราก็สำเนียกตาม สำเนียกตามจาก ศีรษะของเราเนี่ย จากข้างบนศีรษะของเรานี่ ภาษาบ้านเฮาว่าหัวเฮานี่นะ เข้าใจตัว เป็นยังไงล่ะเพิ่นนี่ ปวดหัวบ่ล่ะ มันคือก้มคักแท้ นั่งตรงๆอย่ามือค้ำข้าง ประคองร่างกายของตนเองไม่อยู่ได้ใช้มือค้ำไว้ หัว ไปตัดผมออกนะกลับบ้านไปเนี่ย หนักผมหลวงตาว่า ปวดเอว ถ้ายิ่งนั่งก้มก็ยิ่งปวดเอว ต้องนั่งตัวตรงๆมันจะได้ยืดกระดูกสันหลังขึ้น หมอนมันจะได้ไม่แป๊ดออกมาทางข้าง เวลาเรานั่งตัวโค้งๆกระดูกสันหลัง มันจะบีบบีบตัวเข้ากับหมอนรองกระดูกมันจะทำให้ปวดหลัง ถ้าทำบ่อยๆเข้ากระดูกสันหลังมันจะเลื่อนออกไปข้างหลังเลื่อนออกไปเรื่อยพอมันเลื่อนออกไปมากไปมันก็จะไปเบียดเส้นประสาทยิ่งจะทำให้ปวดสันหลัง เพราะฉะนั้นต้องนั่งตรงๆอ่าอันนี้ไม่ได้หมอนะแต่พูดความจริงถ้าไม่เชื่อไปถามหมอก็ได้ นะ นั่งตรงๆให้ได้มากที่สุดนะ ยืนให้กำหนดสำเนียกเอาความรู้สึกท่านจะบอกว่า เอาสติสัมปชัญญะ เนี่ยเราได้ศึกษาธรรมะไปด้วยสติกับสัมปชัญญะ สติคือ การระลึก ได้ก่อน แล้วก็รู้ตัว ตัวรู้ตัวคือสัมปชัญญะตัวระลึกได้ คือสติ เรียกว่าตั้งสติก่อนสตาร์ทเช่นเวลาจะจะเดินก็ยืนก่อน ยืนแล้วก็ มีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในขณะที่ยืน เช่นพระพี่เลี้ยงท่านจะกำหนดว่า พากำหนดเราก็สำเนียกตามตั้งแต่ศีรษะไล่ลงมาถึงพื้นเท้าจากพื้นเท้าไล่ขึ้นมาถึงศีรษะจากศีรษะถึงพื้นเท้าสามรอบ ท่านจะพากำหนด ยื นหนอ ยืนหนอเราก็เอาความรู้สึกดู ลงไปจนถึงพื้นเท้าดูขึ้นมาจนถึงศีรษะ เวลาเราหลับตา เราจะเห็นตัวเองได้ชัดเจนกว่าเวลาเราลืมตา จริงไหม ใครว่าลืมตากับหลับตาอันไหนเห็นชัดกว่ากันเห็นตัวเอง ลืมตาหรือหลับตา ไม่รู้ เออทีนี้เนี่ยจะได้รู้ เวลาเราลืมตาเนี่ย เราดูตัวเองเราจะเห็นเฉพาะข้างหน้าและด้านข้างจริงไหม ผู้ใดเคยเหลียวเห็นงอนตอเจ้าของจักเทือแน่ขันบ่แง่งกระจกนะ ฮะ ใครเคยมองดูท้ายทอยตัวเองได้เวลาไม่ส่องกระจก ได้ไหม แต่ความรู้สึกคือตัวสติสัมปชัญญะ มันจะเห็นทั้งหมดเรียกว่ามันรู้ตัวทั้งหมด เพราะตัวสติสัมปชัญญะมันจะเป็นตัวควบคุมอิริยาบถ ถ้าคนไหนขาดสติสัมปชัญญะแสดงว่าคนนั้นไม่ปกติ นะเพราะฉะนั้นต้องมีสติสัมปชัญญะ ยืนหนอ นี่คือเวลากำหนดยืนทีนี้ เมื่อยืนแล้วดูให้ดีๆจะเดินแล้วทีนี้ สังเกต สังเกตแล้วก็ดูทำความเข้าใจ อย่าเผลอเพราะเวลาเราเอาไปปฏิบัติแล้วเราจะได้ทำตามท่านให้ถูกต้อง เมื่อทำตามให้ถูกต้องทำด้วยสติและสัมปชัญญะที่สมบูรณ์แบบ เวลาทำได้สมบูรณ์แบบแล้วสมาธิมันจะเกิดขึ้น คือสมาธิที่เป็นขณะขณะเรามีสติทุกขณะที่เราย่างก้าวไป เมื่อมันรวมตัวกันเข้ามากๆเข้ามันจะทำให้เราสงบเวลามานั่งแล้วมันจะสงบสงัดจะเงียบระงับไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ไม่ทรมานเรียกว่าเกิดสมาธิเกิดฌาน ถ้าเราทำได้ตามที่ท่านแนะนำให้เช่น เวลาก้าวขา ขวา ขวารู้จักขาขวานะ ขวา ขวาท่านจะไม่ไม่พาเดินเหมือนเราเดินนะ แล้วจะบอกขวา ไม่ไม่ท่านไม่ได้ทำอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าแล้วก็พวกเราต้องทำตามจังหวะที่ท่านกำหนดให้ได้ถ้าเราทำตามจังหวะที่ท่านกำหนดไม่ได้เราจะเป็นบุคคลผู้เมื่อย เมื่อยในอิริยาบถเดินเช่น ท่านบอกว่าขวา ท่านยังไม่ย่างเลยเราไปแล้วเหยียบลงแล้วทีนี้ พอไปเหยียบลงแล้วก็ต้องยืนรอเพื่อนทีนี้ ต้องไปยืนรอจังหวะ กว่าท่านจะซ้ายเพราะฉะนั้นทำให้ได้ตามจังหวะ นะ ขวา ยกขึ้นประมาณครึ่งแข้งงอนปลายเท้าขึ้นหน่อยๆแต่อย่าเกร็งให้มากเพราะมันจะปวดเมื่อยเวลาเดินนานๆ ทำให้เหมาะพอดี อย่างใส่เท้าไปอย่างนี้ หนอ เหยียบลงอย่างนี้ ซ้าย ยกขึ้นประมาณครึ่งขาหรือครึ่งแข้ง งอนปลายเท้าไว้ไม่ใช่ว่ากระดิกหางนะ ไม่ต้องไม่ต้องมากระดิกหางเดี๋ยวไอ้คนข้างหลังมันจะเขี่ยเอา เพราะถ้างอนปลายเท้าไว้หน่อยๆให้พอดีพอเหมาะ ยาง หนอ เหยียบลงเวลาก้าวเท้า อย่าก้าวให้ยาวจนเกินไป บ่เป็นเพิ่นผ้าวะยา ท่านพายาวขนาดไหน มันก็ยิ่งยิ่งเราทำเร็วทีนี้ถ้าท่านพูดช้า ท่านกำหนดช้าแต่ว่าคนทำน่ะทำเร็ว พอทำเร็วมันก็ไม่สุดทันทีเนี่ยท่านยังไม่หยุดมันก็ยืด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 ออกไปเรื่อยๆเนี่ยพอดีทีนี้มันต้องทำให้พอได้จังหวะพอดีขวาหรือว่าซ้ายยกขึ้นช้าๆตามจังหวะ ยางก็ค่อยเหยียดออกไปตามจังหวะ นอ ก็เหยียบลงตามจังหวะ แล้วเราจะไม่เมื่อยทีนี้ เมื่อขาซ้ายก้าวไปหรือขาขวาก้าวไปก็ตาม เนี่ยส้นเท้า ภาษาสุภาพเขาเรียกว่าส้นเท้า ถ้าภาษาหยาบๆเขาว่าส้นตีน <laughs> สังเกต <laughs> อย่าให้มันกระดกขึ้น คือไม่ให้มันกระดกขึ้นอย่างนี้ คือเท้าซ้ายลงไปแต่เท้าขวาอย่าให้มันกระดกขึ้นให้มันให้มันเหยียบอยู่อย่างนี้ หรือว่าเท้าขวาไปแต่เท้าซ้ายอย่าให้มันกระดกขึ้น ให้มันเหยียบอยู่สนิทเหมือนเดิม เวลาขวาค่อยยกขึ้นซ้ายค่อยยกขึ้น เข้าใจนะ ทีนี้เวลาท่านเดิน ที่พูดมานี้เข้าใจไหม เข้าใจนะ ปฏิบัติตามได้ไหม ไอคนที่ไม่เลยเดี๋ยวมองดูแล้วมันเข้าใจไหม นั่งก้มหน้าก้มตามือเท้าคางอยู่นั่นแหละขอไม้สักท่อนหน่อยครับ เอามาค้ำคางให้มัน เข้าใจไหมลูก นั่นไงกูมองหน้าเพื่อนแล้วการพูดอะไรวะ งงเลยใช่ไหม ดูไหมเวลาหลวงตาเดินให้ดูอ่ะ เออ ฟังเฉยๆมันไม่เข้าใจลูกต้องดูอิริยาบถท่านทำให้ดูด้วย เวลาเราเดินตามเพื่อนตามครูบาอาจารย์เราจะได้เดินถูก นะมันจะได้ไม่ลำบากเวลาเราเดินอะไรเขา ก้าวขวาเราไปก้าวซ้ายเวลาเราก้าวซ้ายเขาทำไมเขาก้าวขวา สลับขาไปมาไม่ถูกกับเพื่อนสักทีหมดเวลาพอดี เลยไม่เข้าใจ เพราะไม่ได้สนใจเพราะฉะนั้นต้องดู ทีนี้เดินใกล้จะสุดทางเดินแล้วจะถึงเวลาหยุดท่านจะบอกเตรียมเตรียมก็หมายถึงว่าจะหยุดนะ หมายถึงว่าจะหยุดพอท่านบอกว่าเตรียมแล้วก้าวสุดท้ายนี้ ขวา ยางเอามาให้มันเท่าๆกันแล้วก็ นอเหยียบลงตรงๆ แล้วก็เป็นอิริยาบถยืนพอยืนแล้วก็ยืนนอ ก็ดูเหมือนเดิม นี่ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อยืนเสร็จแล้วท่านจะพากลับกลับคือกลับให้กลับหันหน้ากลับไปทางเดิม กลับหันหน้าไปทางหลัง กราบดูที่เท้าดูที่เท้าท่านจะเท้าเวลากลับ จะเบี่ยงเป็นสองคู่ กราบหนอเนี่ยจะเบี่ยงเท้ามาครึ่งหนึ่ง กราบหนอส้นเท้าแตะพื้นไว้ เท้าขวานะ กลับทางเดียวกันอย่ากลับทางซ้ายนะ ยกเท้าเท้าขวากลับก่อนกราบหนอ มาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ทีนี้เท้าซ้ายยกตามกราบหนอ ไม่ต้องแตะพื้น เราก็ยกมาวางให้มันจะยืนอยู่ท่านี้ กราบหนอ ส้นเท้าแตะพื้นไว้ ยกปลายเท้าขึ้นแล้วก็หมุนไปให้ได้ครึ่งวงกลม เท้าซ้ายกราบหนอ ก็ยืนหันหน้ากลับคืนแล้วทีนี้ แล้วก็ยืนหนอ ยืนหนอก็ดูอาการยืนหรือว่าดูรูปยืนหรือว่า ดูตัวเองยืนมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนั้น อันนี้คือการยืน ทีนี้เวลายืนเสร็จแล้ว ยืนเสร็จแล้วได้เดินเสร็จแล้ว ได้เวลานั่ง พระพิธีกรท่านก็จะพานั่ง อยากนั่งเนาะท่านจะให้กำหนดที่ใจ ถ้าอยากทุกอย่างจะกำหนดที่ใจ กำหนดอยากนั่งแล้วท่านก็จะบอกว่านั่ง เวลาจะนั่ง เช่นเวลายืนแล้วจะไปนั่งเราก็กำหนดขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอ ขวาหนอซ้ายหนอ ไปยังอาสนะที่เราปูเอาไว้ เสร็จแล้ว กำหนดยืนเสียก่อน ยืนหนอยืนหนอที่อาสนะนั่นแหละ กำหนดเองที่ใจของเรานี่ยืนหรือว่าดูอาการยืนของเรายืน กำหนดเอง แล้วเราก็ค่อยๆกำหนดนั่ง เช่นเวลาจะนั่ง บอลไว้หอดโยนตุ่มลงเลยเด้ อาสนะขาดเบิด เวลานั่ง นั่งให้กำหนดอิริยาบถนั่ง เช่น เราจะนั่งขัดสมาธิหรือเราจะนั่งพับเพียบ ก็ให้ค่อยๆนั่งลงค่อยๆย่อเข่าลง นั่งหนอ นั่งหนอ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  แล้วค่อยเอาเข่าขวาลงก่อน นั่งหนอ นั่งหนอนั่งหนอเอาเข่าลง แล้วก็โยกตัวขึ้น พอโยกตัวขึ้นแล้วเราจะพับขาซ้ายหรือจะพับขาขวา เราก็ค่อยๆพับขาข้างที่เราถนัดนั้นเข้ามา พับเข้ามาแล้วเราก็นั่งหนอ นั่งหนอ แล้วก็นั่งลง เวลาจะเปลี่ยนเท้าก็เหมือนกันเช่นเรานั่งอยู่อย่างนี้ ท่านไม่นิยมให้เปลี่ยนเท้าข้างหน้า ท่านให้เปลี่ยนข้างหลัง เช่นเรานั่งพับเพียบ ท่านี้แล้วเราจะเปลี่ยนอีกขาหนึ่ง ให้โยกตัวขึ้นแล้วก็สลับขา แล้วก็นั่งทับลงอย่างนี้ บอลมาพลิกข้างหน้าปงงงเปงเงงออกมา นั่งอยู่ใกล้ๆกันเอาขากวยกระงอนกัน นะจำไว้นะเวลาจะเปลี่ยนขาโดยเฉพาะลูกสาว ก็ทำได้ลูกชายก็ทำดี สวยงาม เพราะฉะนั้นจะนั่งเปลี่ยนขาโยกตัวขึ้นแล้วก็สลับขาพับเข้ามาแล้วก็นั่งทับลงไปแทน จะเปลี่ยนข้างซ้ายข้างขวา ก็ได้ นะเวลานั่งอันนี้ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่เราจะเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นเวลานั่งแล้วทีนี้ถ้าว่า จะนั่งขัดสมาธิ หรือนั่งคูบัลลังก์ เช่นเรานั่งพับเพียบอยู่อย่างนี้ ทีนี้จะนั่งคูบัลลังก์ก็โยกตัวขึ้น โยกตัวขึ้นแล้วค่อยเอาขาซ้อนกันเข้ามาแล้วก็นั่งทับลง นั่งทับลงถ้าจะเอาขาขึ้นซ้อนกันก็ขยับขาขึ้นซ้อนกันอย่างนี้ กำหนดไปด้วยนั่งหนอนั่งหนอไปแล้วก็วางมือ วางมือก็วางมือซ้ายลงก่อน วางมือซ้ายลงก่อน แล้วค่อยวางมือขวาทับ วางมือขวาทับ นี่ก็ดังกูเลงด้วย วางมือขวาทับมือซ้ายอย่างนี้ อย่าเอาหัวแม่มือชนกัน ชนกันได้ไหมได้ แต่เวลาเราฝึกปฏิบัติ เราไม่นิยมเอาชนกัน นิยมเอาหัวแม่มือขนานกันเข้าไปแล้วก็วางมือทับกันไว้อย่างนี้ เวลาเรานั่งแล้ว มือเรามันจะได้ไม่เผยอออกมันจะได้แน่น เวลานั่งไปกำหนดไปกำหนดไปแล้วมันจะได้แน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้านิ่งเข้านิ่งเข้า ทำให้เรานั่งสมาธิได้นานขึ้น เพราะว่าบางทีถ้าเราเอาหัวแม่มือชนกันไว้ นั่งไปนั่งไปบางที มันจะดีดเผยออกจากกันทีนี้พอพอหัวแม่มือมันเผยออกจากกันเราก็ ตกใจหรือว่าเราก็ ขยับมันเข้ามาอีก การที่สมาธิมันจะรวมตัวกันได้ กว่ามันจะรวมตัวกันได้อีกพอมันจะรวมตัวมันเขยออกอีก แล้วเข้ามาอีก เนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้มันก็เลยนานสงบเพราะฉะนั้นท่านจะนิยมเอามือประสานกันอย่างนี้ แล้วก็นั่ง นั่งคูบัลลังก์ถ้าผู้หญิงถนัดพระเพียบก็นั่งพระเพียบ ถ้าผู้ชายถนัดพระเพียบก็นั่งพระเพียบถนัดนั่งคูบัลลังก์ก็นั่งคูบัลลังก์บ่แม่นนั่งขัดสมาธิเด้นั่งคูบัลลังก์ นั่งขัดสมาธิคือเขานั่งกินเข่านี่เพิ่นเอิ้นนั่งขัดสมาธิแต่ว่านั่งคู่บัลลังก์เพิ่นสิเอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย บ่เป็นขัดกันเด้ ทับซ้อนอยู่ข้างบนทั้ง เอาขาขวาขึ้นมาทับซ้อนอยู่ข้างบนนี่ขาขวา นี่ขาขวาขึ้นมาซ้อนอยู่ข้างบนนี่ขาซ้ายก็จะวางอยู่ข้างซ้ายอย่างนี้เรียกว่านั่งทับซ้อนบัลลังก์แต่ระวังอย่าให้ตาตุ่มมันไปรองกับกระดูกหน้าแข้ง ตัวซ้าย ถ้าตาตุ่มมันไปรองอยู่กับสันกระดูกนี่มันจะปวดหรือว่ามันจะเจ็บต้องขยับเข้าไปให้ตาตุ่มมันอยู่ในร่อง ขาข้างซ้าย ให้มันอยู่ในร่องขาข้างซ้ายหรือว่ามันออกจาก กระดูก ของขาขาที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เวลานั่งไปแล้วมันจะได้ไม่เจ็บถ้ามันเจ็บมันก็จะเจ็บส่วนอื่นทีนี้ เจ็บหัวเข่าเจ็บก้นย้อยบ้าง แต่มันก็อยู่ในส่วนที่มันไม่เป็นจุดแข็งเหมือนเหมือนกระดูกกับขาเราเพราะนั้น เวลานั่งแล้วก็กำหนด กำหนดที่ไหน มือขวาทับมือซ้ายนั่งให้ดีแล้ว ทีนี้ว่า เมื่อเรานั่งตัว ตรงๆกายไม่ขยับ ตาก็หลับลงแล้ว เมื่อกายไม่ขยับเหลืออะไรขยับอยู่ เอาหลับตาสิ หลับตาดูสิว่าเมื่อเรานั่งนิ่งๆหลับตาแล้วมันเหลืออะไรที่มันขยับอยู่ เรามีความรู้สึกว่ามันเหลืออะไรที่มันขยับ ทุกส่วนเรานิ่งหมดแล้วแต่ว่าลมหายใจ ลมหายใจเรามันยังไหลเข้าแล้วก็ไหลออก เมื่อลมหายใจมันเข้าลมหายใจมันออก มันก็เป็นเหตุให้ท้องของเราเนี่ยพองขึ้น ยุบลง พองขึ้น ยุบลง เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงเอาวิธีเอาหลักการนี้แหละเรียกว่าอาศัยอาการท้องพองและท้องยุบนี้แหละมาเป็นคำบริกรรม เราก็รวมสติสัมปชัญญะเราเข้าไปที่หน้าท้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้ว สองนิ้วมือทางด้านนี้นะไม่ใช่สองนิ้วทางนี้สองนิ้วทางนี้ เหนือสะดือของเราขึ้นมาจะเป็นศูนย์กลางกายเวลาเราหายใจเข้าท้องมันพองขึ้นเราก็บริกรรมตามว่า พองเนาะ มันหายใจช้าก็บริกรรมช้ามันหายใจเร็วก็บริกรรมเร็วตามจังหวะของลมหายใจ อย่าใช้คำบริกรรมบังคับลมหายใจ ทำให้สบายสบายพองเนาะท้องพองขึ้นมาท้องยุบลงไปก็ท้องยุบเนาะตามอาการหรือหากว่าบุคคลใดหายใจเร็วก็ตัดหนอออกเสียเช่นพอง ก็เหลือแต่พอง เวลายุบก็ยุบ พองยุบ พองยุบตามจังหวะลมหายใจเพราะฉะนั้น ก็ เข้าใจนะ ใครไม่เข้าใจอะไร ถาม ให้ถามได้ที่หลวงตาอธิบายมา หลวงปู่อธิบายมา ไม่เข้าใจหรือฟังไม่ทันตรงไหน มีใครจะถามไหมลูกสาวถามไหม ลูกชายถามไหม หรือเข้าใจแล้ว ต่อไปก็จะมอบหน้าที่ให้ พระพี่เลี้ยงท่านพาพวกเราปฏิบัติ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว กี่โมงครับ แต่นาฬิกาตัวนี้เพิ่งจะสองโมง สิบโมงห้าสิบพอดีเพราะนั้น หลวงปู่ก็ขอ ปรารภ สิ่งละอันพันละน้อย แนะนำวิธีเดินจงกรม นั่งภาวนาให้ลูกๆหลานๆทำความเข้าใจพอสังเกตกถา ส่วนภาคปฏิบัตินั้น เป็นหน้าที่ของพวกเราเลยนะ ฝากไว้กับพวกเราทุกท่านทุกคนเพราะอะไร เพราะพวกเราทุกท่านทุกคน จะเป็นบุคคลผู้สืบทอดอายุพระศาสนาช่วยกัน หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านเฒ่าท่านแก่แล้วท่านก็ตายจากพวกเราไป พวกเราเป็นอนุชนรุ่นหลังจึงจะเป็นผู้สืบทอดอายุพระศาสนา ถ้าว่าเราเราเข้าใจหลักธรรมคำสอนเข้าใจหลักเดินจงกรมนั่งภาวนาแล้ว เราก็สามารถเอาหลักธรรมหรือเอาวิชาหรือหลักการปฏิบัตินั้นไปปฏิบัติกับชีวิตประจำวันได้ ใช้จนตาย ก็ไม่หมด และก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่ากับชีวิต เพราะฉะนั้นฝากลูกหลานทุกคนเอาไว้ในฐานะเราเป็นพุทธบริษัท เมื่อเราศึกษาอบรมเข้าศึกษาเข้าอบรมแล้วให้จดจำเอาหลักการภาวนา นำเอาไปใช้กับชีวิตเช่นเวลาว่างๆเราไม่มีอะไรทำ หรือว่าเราทำอันอื่นเบื่อหน่ายแล้วเมื่อเราเบื่อหน่ายแล้ว เราอาจจะ เดินจงกรมนั่งภาวนาหรือไม่เดินจงกรมก็ใช้เวลาสักสามสิบนาทีนั่งพักผ่อนโดยการนั่งขัดสมาธิแล้วมือวางไว้ที่ตักบริกรรมภาวนา ทำจิตใจให้สงบเพื่อให้อาหารใจ ได้รับ ความเอิบอิ่มได้รับปีติธรรมเกิดขึ้นมาในใจ จะได้มีพลังต่อสู้กับการงานต่อไปด้วยอาศัยหลักธรรมเรียกว่าพักผ่อนได้ดื่มด่ำพักผ่อนได้ดื่มด่ำ พักผ่อนยังไงได้ดื่มด่ำพักผ่อนด้วยมีสมาธิเมื่อเมื่อมีสมาธิจิตได้จิตเป็นสมาธิย่อมเกิดปีติเมื่อมีปีติจิตย่อมแช่มชื่นเบิกบานเมื่อจิตเบิกบานเราออกมาแล้วเราก็สามารถปฏิบัติงานได้อย่างคล่องแคล่ว หรือว่าอย่างร่าเริงเพราะนั้นฝากเอาไว้กับลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคน ท้ายที่สุดนี้ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณบุญคุณศีลคุณทานคุณงามความดี ทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกๆหลานๆได้สั่งสมอบรมมาแล้วในชาตินี้ก็ดีในชาติปางก่อนก็ดีขอจงรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ลูกให้หลานทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีสติมีสมาธิและมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าถึงฝั่งคือพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
ตุนิพพานะปัจจโยโหตุเอาว่านิพพานะพร้อมกันเด้อ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เอาขอบคุณในความเมตตาของพระคุณหลวงปู่เอาพวกเรากราบหลวงปู่เด้อเอากระยงเท้าขึ้น คณะ นักเรียนนั่งในท่าเทพธิดเทพบุตรเทพธิดา เตรียมกราบ กราบ กราบ เอาทำความเข้าใจก่อนเด้อ